สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงซากุระใช่ไหมคะ ถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะยังสวยแบบนี้นะ แต่ถ้าฝนตก อันนี้เราใช้ความสามารถพิเศษ ขี่จักรยาน พาชมซากุระสวยมากเลย อืม อันนี้คือไม่มีรถวิ่งสวนหรือคนเดินผ่านนะคะ ไม่งั้นทำไม่ได้ อืม สวยมาก สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกัน นี่ อันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะคะ ถ้าบานเต็มที่เขาก็จะขาวกว่านี้นะ นี่ก็อยู่ริมแม่น้ำ สองข้างทาง เดี๋ยวพาขี่รถไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ฝั่งนู้นน่าจะขาว นี่สวยอ่ะ ถ้าขาวกว่านี้จะสวยกว่านี้ คนก็นั่ง ดูเนาะ วันนี้วันเสาร์ด้วย สวยไหมคะ ต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำที่เชื่อมกับ เมื่อกี้นะคะ อืม แต่เราไม่ได้ไปอยู่บนสะพานไง บานเยอะมากเลยค่ะ อากาศวันนี้อ๋อดี โห มีม่านช่องอยู่แถวๆนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์นะ หืม สุดยอด เนาะ สวยมากเลย ว้าย มังใกล้ ตรงนี้มังใกล้นะคะ ก็คือบาน บานเต็มที่แล้ว เขาเรียกมังใกล้นะคะ ก็คือบานแบบบานทุก ทุกดอกอะไรประมาณนี้ ว้าว เดี๋ยวจะไปไหนแล้วแม่เธอ นี่เป็นไง สวยมาก มันจะเดินเยอะมากเลยค่ะ เขาก็จะมาดูซากุระแบบนี้แหละ สวยค่ะ ซิมาเซ นี่คนเดินเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน มีคนถ่ายรูปก็มีนะคะ คือคนก็แบบ เนาะ มันเป็นอะไรที่คนเยอะจริงๆปั่นจักรยานไม่ได้ แล้วไม่ได้ปั่นนะ แล้วเอาเท้าทุบๆๆเอา ว่าอันนี้แต่ต้นนี้ยังไม่บานเต็มค่ะ ว่าคนเยอะมาก ย่า นี่ตรงนี้ แล้วเขาจะมีที่ให้นั่งด้วยเห็นไหม โอ้ อ่ะนางกยับเตรุ เขามาถ่ายอะไรกันน่ะ โกเลนจาเหรอ โอ้ อ๋อคนเรียก ยิ่ง สวย ลิงอยู่ใต้ต้นซากุระ เอ้ยสวย ถ่ายแบบนะสวยมากเลยค่ะทุกคน โอเค เราก็เจอกันประมาณสามนาทีกว่าๆนะคะ นี่น้ำเขาใส่ไหม ต้องขอโทษนะแวบๆวับๆนะคะแล้วก็เจอกันนะคะเดี๋ยวรัฐจะตายต่อคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะคะไปแล้วบ๊ายบาย มีนกเป็ดน้ำคู่ด้วยทุกคน ดูดิ เขาไม่กลัวคนเลย ตัวใหญ่ด้วย แล้วมีซากุระนะคะ อยู่ริม น้ำเหมือนเขาไม่ได้ถ่ายออกเนาะมันก็จะเสียๆหน่อย นี่ค่ะ เป็นทางเดิน ที่รัฐเดินเดินประจำนะ แล้วก็นี่เราก็จะเห็นโตเกียวสกายทรีอุ้ย บัง นี่ค่ะ อันนี้ต้นดอกอะไรไม่รู้นะแต่สวยอันนี้ก็สวย นี่ใบไม่มีแล้วมีแต่ดอก ไม่รู้จักชื่อ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวตามไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเดินนะคะ ว้าวสวยมาก จะไม่มีใครไม่เห็นนะ ชื่อ นี่ตรงนี้จะเป็นอะไรที่สวยสุด เห็นไหมคะ เออ สวยมากค่ะทุกคน อืม ซากุระนะคะร่วงหมดแล้วค่ะต้นที่ทำงานนะ รัฐอยากให้ทุกคนเห็นนกค่ะ หางยาวๆแต่เขาอยู่ข้างบนเลยนะ ใครตาดีก็เห็นนะ พยายามส่องแล้วนะทุกคนเขามากินดอกน้ำหวานซากุระค่ะ เห็นไหม ไปไหนนะ นี่ จุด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 ร่วงกับพื้นหมดแล้ว อยู่ข้างบนยอดค่ะ ส่องไม่เห็น นกก็จะมาเยอะเหมือนกันนะคะที่นี่ เขามากินน้ำหวานค่ะ นู่นเห็นไหม ไม่นิ่งใช่ไหม นู่นอยู่บนยอดเห็นไหมนี่เห็นไหมคะ โอ้ เดี๋ยวนกกา สามตัวไปเลยเลย โอ้สี่ห้าตัวเลยเหรอ นี่ค่ะหางยาวมากเลยอ้าวนกกานะคะ นกกาไปแล้วนี่เห็นไหมคะเห็นหางเขาไหม มาทีห้าหกตัวเลยค่ะแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วไปกันหมดแล้วให้สงสัยได้ยินเสียงรัด โอเคค่ะบ๊ายบาย